เลือก liner ของ Magnetic Flow Meter อย่างไรให้ปัง ที่ผมบอกว่าเลือก liner อย่างไรให้ปัง ไม่ได้หมายความว่าปังพินาศนะครับ แต่หมายถึงคำว่าปังที่สามารถใช้งานได้ทนทาน ยาวนาน และเหมาะสมกับของเหลวที่ไหลผ่านเซ็นเซอร์ของเรา โดยปกติแล้ว Magnetic Flow Meter จะมีส่วนประกอบสำคัญใหญ่ๆ คือ 2 ส่วน ส่วนที่ 1 ก็คือ Transmitter ซึ่งทำหน้าที่รับสัญญาณจากเซ็นเซอร์ มาประมวลผลเพื่อให้ได้ค่าอัตราการไหลที่ไหลผ่านเส้นท่อนั้นๆ ที่เราทำการวัด ส่วนประกอบสำคัญชิ้นที่ 2 ก็คือเซ็นเซอร์ ซึ่งภายในเซ็นเซอร์นั้นจะถูกหุ้มด้วย liner ซึ่งผลิตจากวัสดุชนิดต่างๆ ได้แก่ NBR หรือ EPDM ซึ่งเป็นยางธรรมชาติ ที่มีความยืดหยุ่น และสามารถทนต่อการสึกหรอได้ในระดับหนึ่ง โดยเราจะเลือกใช้ liner ชนิดนี้กับของเหลวประเภทน้ำดิบ น้ำเสีย ที่มีเศษหินเศษตะกอนเล็กๆไหลผ่าน liner ชนิดนี้ก็จะทนต่อการขีดข่วนที่เกิดขึ้นได้ง่ายจากเศษหินและเศษตะกอนเหล่านั้น โดยอุณหภูมิสูงสุดที่ liner ชนิดนี้รับได้ก็คือ 70 องศาเซลเซียส liner ชนิดถัดไปก็คือ liner ที่ผลิตมาจากวัสดุประเภทเทฟลอน โดยคุณลักษณะสำคัญของเทฟลอนก็คือ สามารถทนการกัดกร่อนของสารเคมีได้ดี และสามารถทนอุณหภูมิสูงสุดได้ถึง 180 องศาเซลเซียส liner ชนิดสุดท้ายก็คือ liner ที่เป็นเทฟลอน แต่มีการผสมวัสดุที่เป็นเซรามิกเข้ามาด้วยทำให้ liner ชนิดนี้มีความทนทาน และสามารถทนอุณหภูมิสูงสุดได้ถึง 200 องศาเซลเซียสนั่นเอง ตอนนี้เราก็รู้จักวัสดุที่จะมาทำเป็น liner สำหรับ Magnetic Flow Meter กันแล้วนะครับสำหรับรายละเอียดสเปค และส่วนประกอบที่สำคัญสำหรับ Flow Meter ผมจะมานำเสนอผ่านบทความและคลิปวิดีโอในโอกาสต่อไป
พบกับเนื้อหาที่เต็มไปด้วยความรู้เทคโนโลยีใหม่ๆและเคล็ดลับในการเพิ่มประสิทธิภาพโรงงานของคุณผ่านทางช่อง GOTCORP Channel โดยผมปิงอรรถวิทย์แล้วพบกันนะครับ